เรื่องย่อละครมนต์รักแม่กลองใน EP ที่ 2 ถึง EP ที่ 5 ทุยทหารกล้าคู่รักในเสียงเพลงที่ต้องจากกองทัพเพื่อเดินทางกลับมาบ้านแม่กลองบ้านเกิดเพื่อมาดูแลแม่บัวที่พิการตาบอดซึ่งในตอนนี้ที่บ้านของเขาติดหนี้มีหนี้สินท่วมหัวจากผู้มีอิทธิพลของอำเภอไม่เพียงเท่านั้นเขาตั้งใจกลับมาบ้าน มาหาลั่นทมคนรักของเขา แต่เขากลับพบว่าลั่นทมคนรักของเขานั้นกลับไปรักกับชายอื่น ซึ่งที่ได้รู้ความจริงว่าดอกแก้วน้องสาวของลั่นทมเป็นคนเขียนจดหมายรักตอบกลับให้เขาในระหว่างที่เขานั้นเป็นทหารอยู่ ทุยพยายามขอเริ่มต้นใหม่กับลั่นทมแต่ว่า เปลวคนรักของลั่นทมก็ไม่ยอมจนเกิดการทะเลาะต่อยตีกันจนทำให้เปลวนั้นถูกแทงจนกำนันเชิดไม่พอใจเป็นอย่างมากที่มาทำร้ายลูกชายของเขาจึงได้สั่งให้ลูกน้องออกไปตามล่าหาทุยส่วนทางด้านทุยที่กำลังจะไปรับผิดต่อกำนันเชิดที่ทำร้ายเปลวโดยที่ไม่ฟังเสียงของดอกแก้วและก็ชบาเลยทำให้เอียงนั้นต้องใช้ไม้ฟาดทุยจนสลบไปเพื่อหยุดในสิ่งที่ทุยนั้นกำลังจะทำโดยมีดอกแก้วคอยทำแผลและก็ดูแลทุยอย่างใกล้ชิดซึ่งเช้าวันต่อมาทุยก็ไม่อยากหนีความจริงที่ตนเองนั้นได้ก่อแล้วไม่อยากจะหนีเพราะเป็นห่วงแม่ที่ตาบอดจึงตั้งใจจะไปรับสารภาพผิดต่อกำนันเชิดแต่ก็ดันมาเจอกับเปลวที่ดักรอเอาคืนทุยพร้อมกับพาลูกน้องที่หวังจะมาเอาคืนเปลวพูดอย่างโมโหบอกว่ามาสักทีนะไอ้ทุยยังไงมึงก็หนีออกไปจากอัมพวาไม่ได้หรอกทุยพูดอย่างไม่เกรงกลัวว่ากูไม่ได้หนีพร้อมกับบอกว่าทั้งคู่นั้นจะไปหาพ่อกำนันพร้อมที่จะรับผิดทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเปลวนั้นจะไม่ยอมจึงเกิดการต่อยตีกันอีกครั้งส่วนทางด้านแม่ที่ได้ยินเรื่องราวที่ทุยนั้นได้ก่อไว้จนต้องรีบกลับมาที่บ้านจะได้พบกับ กำนันเชิดที่ตั้งใจจะมาเอาเรื่องทุยที่มาทำร้ายลูกชายของเขาโดยบังคับให้แม่บัวเอาเงินมาชดใช้ให้กับลูกชายของเขาที่ต้องเจ็บตัวไปไม่อย่างนั้นทุยอาจจะต้องติดคุกแต่แม่บัวที่ตาบอดก็ไม่เชื่อว่าลูกชายของเธอนั้นจะทำแบบนั้นแถมยังบอกว่าเธอนั้นไม่มีเงินอีกด้วยยิ่งทำให้กำนันเชิดโมโหหนักมากหวังจะเข้าไปทำร้ายแม่บัวเพื่อให้แม่บัวบอกว่าทุยนั้นอยู่ที่ไหนแต่ทุยก็รีบเข้ามาช่วยแม่บัวเอาไว้จนทำให้ทุยนั้นโดนพวกของกำนันเชิดทำร้ายจนพระที่เห็นก็เข้ามาช่วยเจรจาเพื่อทำให้กำนันเชิดนั้นค่อยพูดค่อยตกลงกันเด็กกำนันเชิดพูดออกไปว่าผมต้องการให้มันชดใช้เป็นเงินจำนวน 10,000 บาทและถ้าไม่สามารถหาเงินมาใช้ผมได้ผมจะยึดบ้านกับที่ดินของมันทันทีโดยทุยนั้นต้องการหาเงินใช้หนี้แทนแม่บัวจึงตัดสินใจตระเวนออกหางานทำไปทั่วทั้งอำเภอแม่กลองแต่กลับต้องเจออุปสรรคมากมายแต่ทุยที่รู้ว่า ดอกแก้วนั้นจะถูกจับแต่งงาน ทุยนั้นหนักใจแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของดอกแก้ว หลังจากที่ไพวันผู้เป็นพ่อจับดอกแก้วคลุมถุงชนให้แต่งงานกับเสี่ยวิชัย ซึ่งงานนี้เองทุยก็ต้องหาทางที่จะช่วยดอกแก้วให้ได้ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมกันได้ในละครเรื่องมนต์รักแม่กลองค่ะ